สวัสดีค่ะหนิง Karmic Kensho ค่ะ เล่าเรื่องกรรมฟังเสียงฝน EP ที่ 2 นะคะ บันทึกกฎแห่งกรรมเรื่องที่ 24 เรื่องสุดท้ายแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามรับฟังรับชมกันเลยค่ะ เรื่องที่ 24 เฮียซุ้ง ข้าพเจ้ากับเฮียซุ้งนั่งคุยกันตั้งแต่ตะวันตกดิน จนถึงตะวันส่องฟ้ากลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น จึงได้รู้สึกตัวว่า เราคุยกันมาทั้งคืน ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่รู้มีเรื่องอะไรให้คุยกันได้ อันที่จริงข้าพเจ้ากับเฮียซุ้งไม่ได้เป็นเพื่อนรักต่างวัย ไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมเรียนก่อนเก่าที่จากกันไปนาน เราเป็นเพียงคนที่เพิ่งรู้จักกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บนเที่ยวบินกรุงเทพภูเก็ต เมื่อแลกเปลี่ยนนามบัตรกันแล้วกล่าวคำว่า มีเวลาเชิญมาเที่ยวที่บ้าน ไม่คิดว่าเฮียซุ้งจะเป็นคนว่องไวเพียงนี้ มาเยี่ยมข้าพเจ้าก่อน หลังจากอำลากันไม่นาน ทำให้นึกถึงคำโบราณที่ว่า ตั้งใจเล่าเรียนได้ทุกที่ คบเพื่อนดีได้ทุกเวลา เฮียซุ้งกำพร้าพ่อตั้งแต่เล็ก กตัญญูต่อแม่มาก เขาเป็นคนตำบลนอกเมืองนครศรีธรรมราช อาชีพเข็นรถขายของใช้ประจำบ้าน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง6ชีวิตของครอบครัว ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด มื้อเที่ยงมักจะอดข้าว ตอนค่ำจะซื้ออาหารกลับไปฝากแม่ เฮียซุ้งเป็นคนอารีอารอบชอบช่วยเหลือคน ใครลำบากยากแค้น แม้ตัวเองจะข้าวหมดหม้อ ก็ขอให้คนอื่นได้อิ่มไว้ก่อน ค่ำวันหนึ่ง ไปซื้อข้าวสารมากรอกหม้อ ระหว่างทางได้พบแม่เฒ่าขอทาน บอกว่ายังไม่ได้กินข้าวมา2วันแล้ว เฮียซุ้งยกข้าวถุงนั้นไปให้ ซื้อก๋วยเตี๋ยว1ห่อกลับบ้านให้แม่ ตนเองกับลูกเมีย อดกินไป1คืน ค่ำมืดดึกดื่นใครเจ็บป่วยให้ช่วยส่งโรงพยาบาล แม้วันตรุษจีนเป็นวันถือ จะให้เขาช่วยหามโลงศพเขาก็ยินดี ทุกคนในตำบลชื่นชมเขา ชาวไร่มีฟักมีแฟง ก็มักจะเอามาฝาก เพราะรู้ว่าเขารายได้น้อย ลูกมากยากจน แม่ของเฮียซุ้งเจ็บออดๆแอดๆ สงสารลูกชาย จึงไปอยู่กับลูกสาวที่ลูกเขยฐานะดีกว่า วันหนึ่ง น้องสาวโทรมาบอกว่าแม่ป่วยหนัก เขารีบถอดแหวนวงน้อยไปขาย เป็นค่ารถพาลูกเมียไปเยี่ยมแม่ที่บ้านของน้องสาวทันทีที่หาดใหญ่ ชะรอยเป็นแรงกตัญญู ถ้าแม่เป็นอะไรไปในช่วงชีวิตนั้น ลูกกตัญญูยากจนยังทำอะไรไม่ได้ คงต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เดชะบุญที่แม่หายป่วย เฮียซุ้งส่งลูกเมียกลับบ้านไปก่อน ตนเองเดินทางต่อไปที่สุไหงโกลก เพื่อจะไปขอให้เจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์ช่วยดูชะตาแม่ และช่วยต่ออายุแม่ให้ด้วย เสร็จธุระจากสุไหงโกลก ย้อนกลับมาไหว้เจ้าปู่ใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์ที่หาดใหญ่ขอให้ช่วยต่ออายุให้แม่ จากนั้นขึ้นรถไฟชั้น3กลับนครศรีธรรมราช เก้าอี้ชั้น3นั่งตัวละ2คน พอเดินมาถึงที่นั่ง ผู้เฒ่าคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง รีบลุกขึ้นให้ที่นั่งแก่เขา ส่วนผู้เฒ่าเองเลื่อนมานั่งใกล้ทางเดิน เฮียซุ้งดูเลขที่นั่งแล้วรู้สึกแปลกใจ ถามผู้เฒ่าผมขาวสีเงินระยับว่า ทำไมทราบว่าที่นั่งของผมอยู่ริมหน้าต่าง ผู้เฒ่าเขาสีเงินยาว ยิ้มแล้วตอบว่า ก็เลขที่นั่งของฉันอยู่ใกล้ทางเดิน ของเธอก็ต้องอยู่ริมหน้าต่างนะสิ จากนั้นเฮียซุ้งกับผู้เฒ่าลักษณะพิเศษท่านนั้นก็เริ่มสนทนากัน ผู้เฒ่าว่า อายุขัยสั้นยาวขึ้นอยู่กับบุญทานบารมีที่บำเพ็ญ มาแต่ชาติปางก่อน ไม่ใช่จะอธิษฐานภาวนาขอมาได้ เฮียซุ้งสะดุ้งในใจ ท่านรู้เรื่องของเราได้อย่างไร ผีสางเทวดาก็เป็นหนึ่งในหก ชีววิถีที่ต้องเวียนว่าย ท่านเองก็ต้องสิ้นสุดเวลาอายุขัย แล้วจะช่วยเราได้อย่างไร อย่าหลงเชื่อง่ายๆ เราไม่ดูแคลน แต่ก็ต้องไม่ไปประจบสอพอ ทางที่ดีเคารพ แต่ถอยห่างไว้ เชื่อในผีสาง วอนขอเทพยดา เคารพเซียนผู้บรรลุธรรม เอาอย่างพระพุทธอริยะ แสวงหาความรู้แจ้ง คล้ายกันแต่ต่างกัน จะต้องใช้ปัญญาแยกแยะ อ่านคัมภีร์สัจธรรมให้มาก ความคิดจิตใจให้เที่ยงตรงสว่างกว้างไกล ไม่โลภ ไม่ฉ้อฉล จึงจะไม่ถูกผีสิงใจ ให้ทานทรัพย์สิ่งของ ประคองสงเคราะห์คนทุกข์ยาก เรียกว่าสร้างบุญกุศล วันข้างหน้าวาสนาจะปรากฏ ให้ทานไปเห็นเห็น แต่เบื้องบนจะตอบสนองกลับมาเงียบๆ ทุ่มเทอดทนทำไป เรียกว่าคุณความดี สร้างคุณความดีให้ชาวโลก วันข้างหน้าจะสูงส่ง บุญกับคุณความดี จะหล่อหลอมจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส ยินดีที่จะเป็นผู้สงเคราะห์ช่วยเหลือ จิตใจนั้นเป็นคุณธรรม บุญกุศลคุณความดีกับคุณธรรม จะตอบสนองด้วยร่ำรวยสูงส่ง อายุยืน หากยังไม่เกิดผลตามนี้ แสดงว่ายังมีวิบากกรรม มีมารทดสอบ เช่นพ่อหนุ่ม เธอทำความดีมามาก แต่ยังขัดสนอยู่ เปรียบเหมือนว่า กว่าจะได้ข้าวมาสักชาม ก็ถูกหมาตัวใหญ่ชิงเอาไปกิน ถ้าเป็นอย่างนี้ พ่อหนุ่มจะคิดอย่างไร แล้วแต่ฟ้าลิขิต เฮียซุ้งตอบ ดีมาก ไม่ขัดเคืองดีมาก ผู้เฒ่าชื่นชม สนทนามาถึงตรงนี้พอดีรถจอดสถานีใหญ่ เสียงร้องขายของกันเซ็งแซ่ ผู้คนบนชานชาลาจอแจ เฮียซุ้งนึกขึ้นได้ว่าบ่ายแล้ว จึงไปซื้อข้าวมา2 ห่อ ให้ผู้เฒ่า1 ห่อ ผู้เฒ่าปฏิเสธบอกว่า เวลาขานถึงมะโรง หรือเวลาเช้า เทพยดาเสวย ก่อนเที่ยงถึงบ่ายสาม เวลามะเสงถึงมะแม คนกิน เวลาวอกถึงจอ หลังบ่ายสามถึงสามทุ่ม ผีสางกิน เวลากุลถึงเวลาฉลูรอบใหม่ สามทุ่มถึงตีสาม สัตว์กิน เรียกว่ากินให้เหมาะกับเวลาของตน ผู้เฒ่าบอกว่าจะลงรถสถานีหน้า จะให้ข้อคิดอีกหน่อย พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยสอนว่า อย่าโกรธแค้นคู่อริ เขามีคุณช่วยให้เราได้อดทนอดกลั้น ทั้งต่อเพศภัย ต่อความทุกข์ยาก อย่าโทษคนหรือฟ้าดิน ลบนิสัยเคยชินไปได้ส่วนหนึ่ง จิตก็จะสว่างไสวส่วนหนึ่ง ละกิเลสไป10ส่วน ก็จะเจริญโพธิขึ้นส่วนหนึ่ง พ่อหนุ่มจะต้องไปอีก 4-5 สถานี กว่าจะถึงบ้านจะดึกมาก เฮียซุ้งสะดุ้งในใจอีกครั้ง ท่านรู้ได้อย่างไร เราไม่ได้ทันบอกว่าจะลงที่ไหน ท่านผู้เฒ่าจากรถลับตาไปแล้ว แต่ก่อนรถจะเคลื่อนขบวนออกจากสถานี ท่านวกกลับมาปรากฏตัวที่หน้าต่างรถ บอกเฮียซุ้งอย่างจริงจังว่า หลังตรุษจีนหรือวันไหว้ 1 วัน ใส่ใจเลขทะเบียนรถเข็น สั่งเสร็จท่านก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว เฮียซุ้งสับสนเคว้งคว้างอย่างบอกไม่ถูก เหมือนเพิ่งได้อะไรมา และเพิ่งเสียอะไรไปอย่างนั้น เพิ่งจะสังเกตเห็นหญิงสองคนที่นั่งเก้าอี้ตรงข้าม สายตาของเธอฉงนชอบกล คนหนึ่งอดไม่ได้เมื่อเฮียซุ้งสบตาเธอถามว่า ตะกร้าดอกไม้ใบสวยที่ตั้งอยู่ข้างๆตัวหายไปไหนแล้วล่ะ เฮียซุ้งสะดุ้งอีก ตะกร้าอะไรที่ติดตัวมา มีกระเป๋าเก่าๆใบเดียววางอยู่บนชั้นวางของเหนือศีรษะ ผู้หญิงคนนั้นพูดอีกว่า ตลอดทางเห็นคุณคุยกับตะกร้าดอกไม้ไม่หยุด เราอึดอัดใจ ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาวงเล็บก็คือระบบประสาทหรือเปล่า คราวนี้เฮียซุงตัวเย็นวาบ ผุดลุกขึ้นจะลงไปตามหาผู้เฒ่าท่านนั้นให้รู้ชัดว่า เป็นคน เป็นผี หรือเป็นเซียน ถ้าเป็นเซียนจะถวายตัวเป็นศิษย์ แต่รถแล่นเร็วเกินกว่าจะกระโดดลงไปได้แล้ว เฮียซุ้งพะว้าพะวงครุ่นคิดอยู่หลายวัน ไม่อาจลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้ ภาระรับผิดชอบครอบครัวทำให้เฮียซุ้งเหนื่อยสายตัวแทบขาด ต่อมาพอจะหายใจได้ทั่วท้อง ก่อนตรุษจีน1 เดือนก็เกิดไฟไหม้ ชุมชนห้องแถวไม้หมดทั้งแถบ เฮียซุ้งหมดตัว นึกถึงคำว่า หมาตัวใหญ่แย่งไปกิน จึงได้แต่ร้องว่า ฟ้าลิขิต ฟ้าลิขิต บ้านเหลือแต่กองขี้เถ้า เฮียซุ้งจึงหอบหิ้วครอบครัวไปอาศัยพี่ชาย ซึ่งอยู่อีกย่านชุมชนหนึ่ง พี่ชายขายสินค้าประเภทเดียวกัน อีกทั้งมีรถเข็นเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วคันหนึ่ง เฮียซุ้งจึงขอใช้รถ ขอแบ่งสินค้ามาขายก่อน ตรุษจีนร้านรวงการค้าขายหยุดหมด แต่เฮียซุ้งไม่ยอมเสียโอกาส เขายังคงเข็นรถคันเก่า ตระเวนขายของจนค่ำ ท่ามกลางแสงสลัวช่วงหนึ่งบนถนน เขาเห็นรถขายน้ำเต้าหู้จอดอยู่ข้างทาง สภาพของรถเก่ามาก ไม่รู้อะไรทำให้เขาสนใจเหลือบดูป้ายทะเบียนรถ3ตัว แล้วพลันนึกถึงคำของผู้เฒ่าขึ้นมาได้ เขากลับไปบ้าน รวบรวมเงินที่มีเพียงน้อยนิด ภรรยาของเฮียซุ้งเข้าใจเรื่องราว จึงไปขอยืมเงินจากลูกพี่ลูกน้องมา500 บาท รวมเป็น 2,000 แทงหวยใต้ดิน3ตัว นี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต เขาถูกหวย3ตัว หลายแสนบาท เฮียซุ้งจัดสรรเงินซื้อหุ้น เหมืองแร่ครึ่งหุ้น ซึ่งปันผลกันทุกวัน ครึ่งหุ้นก็ได้วันละหลายหมื่นบาทแล้ว กุศลผลบุญคุณความดีและคุณธรรม สัมฤทธิ์ผลแก่เฮียซุ้งแล้ว ฐานะของเขาดีขึ้นทุกวันอย่างรวดเร็ว ลูกชายคนโตสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ความเจริญก้าวหน้าดีมาก ลูกชายหญิงอีก2คนจบการศึกษาชั้นสูง ได้งานทำที่ดี แม่ของเฮียซุ้งหมดอายุขัยเมื่อเฮียซุ้งรวยแล้ว2 ปี สมกับที่เขาตั้งใจจะทำให้แม่ภาคภูมิใจเป็นครั้งสุดท้าย ถึงขั้นนี้ทุกอย่างสมความปรารถนา ค้างใจอยู่เพียงเรื่องเดียวคือ ผู้เฒ่าราศีสว่างท่านนั้นคือใคร อยู่ที่ไหน เฮียซุ้งเคยไปยืนรอตรงจุดที่ผู้เฒ่าเดินลงรถไปหลายครั้ง หวังว่าจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ เรื่องค้างใจนี้เป็นความทุกข์อยู่ลึกๆ เป็นความทุกข์ยิ่งที่ยังมิได้ตอบแทนพระคุณ ได้ยินมาว่าที่นราธิวาส มีนักพจน์เหมาซัน ศาสตร์ลี้ลับที่ร่วงรู้ทุกอย่าง เฮียซุ้งดั้นด้นไปหา พอไปถึงแต่เข้าไม่ถึง เพราะคนมีปัญหาคุกเข่ากันอย่างล้นหลามมาถึงนอกประตู เฮียซุ้งจึงได้แต่ยืนชะเง้ออยู่ข้างนอก แต่นักพจน์มองเห็นกวักมือเรียก เฮียซุ้งคุกเข่าลงเหมือนคนอื่น ท่านบอกไม่ต้อง ทั้งยื่นแก้วเหล้า แก้วเหล้านั้นเป็นแก้วที่ท่านดื่มไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยื่นให้เฮียแล้วพูดว่า ในโลกนี้มีเรื่องมากมาย ไม่รู้เสียดีกว่ารู้ ปัญหาที่ตั้งใจจะมาถาม ไม่ต้องถามแล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องไปถามที่อื่นด้วย ให้ทำเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน ว่าแล้วท่านก็เรียกให้สาวกส่งแขก เฮียซุ้งไม่หาคำตอบจากที่ใดต่อไป แต่จะให้ลืมผู้มีพระคุณนั้น คงลืมไม่ได้ฟังจบแล้วนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรจากทั้ง 24 เรื่องนะคะ ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือมีประสบการณ์ มีความคิดเห็นนะคะ สามารถแชร์ลงที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงนะคะ โปรดติดตามรับชมนะคะ ในเรื่องราวอื่นๆต่อไปนะคะ หรือเนื้อหาอื่นๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ